กราบสวัสดีทุกท่านนะครับกับเกม ROV เราจะมาดูนะครับว่า เราจะปรับภาพกันยังไงให้มันสวยงามอย่างกับหนังอวตาร เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็น ภาพที่ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ มันก็ยังจืดๆจางๆอยู่อย่างกับหนังเกมโปเกมอน เกมบอย เราจะมาดูครับว่าปรับแล้วภาพมันจะแตกต่างขนาดไหนอันดับแรกไปที่ทั่วไปครับแล้วก็เลื่อนไปที่สูงสุดเลยครับ ภาพ HD สูงสุดเลยแล้วก็ ไปที่ ภาพแสดงผล ได้แค่สูง จากนั้นเรา ไปที่ ตั้งค่า ครับ ไม่ใช่ไปที่ปรับแสง ปรับแสงให้ต่ำเลยครับ ปรับแสงให้ต่ำสุดเลย แล้วภาพมันก็จะออกมา สวยงามเดี๋ยวไปดูแล้วครับในเกมจะเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงไปดูครับ ตอนนี้เข้าไปอยู่ในเกมแล้วนะครับก็จะดูการแตกต่าง มันแตกต่างกันมากครับเส้นลึกครับชัดเจน ใบไม้เงามาเต็มครับสวยงามนะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่รู้ก็ เข้าไปทำตามที่บอกได้นะครับ ภาพก็จะคมชัดขึ้นจะเห็นดอกไม้เป็นสีม่วง คือภาพก็สวยกว่าที่ยังไม่ได้ปรับอะครับ ภาพสวยงามครับ ครับและสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆเล่นกันให้สนุกนะครับ อย่าลืมไปปรับภาพนะครับภาพก็ได้คมชัดลึกมากขึ้นสวัสดีครับ